เบิ่งครับพี่น้อง นี่ฮะหมากเนคทารีน่าครับผมเนคทารีนนะครับ เนคทารีนนั่นเองครับผมตระกูล ลูกท้อลูกพีช พาด ลูกใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ฮะโอ้สุกคักนะครับนี่ ฮะ เดี๋ยวที่จัดให้พี่น้องเบิ่งนะนี่ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้อง คนละหนึ่งไลค์ครับผม คนละหนึ่งแชร์ครับผม ขอบคุณทุกการไลค์ทุกการติดตามทุกการแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ มีให้บ่อยเยี่ยมและพี่น้องแรงงานไทยโอ้เบิ่ง ป๊าดมามีอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ต้องได้จัดแล้วฮะนี่ จัดไปฮะ สวัสดีครับพี่น้องมาพอกับบ่อยเยี่ยมสไตล์เด็กเป็นครับวันนี้บ่อยเยี่ยมก็ได้มาเก็บหมัก เนคทารีน่าคือเอาพี่น้องนี่ฮะที่อยู่ด้านหลังนี่เองครับ ลูกใหญ่ทั้งนั้นครับผมเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องลูกนี้ สุกยังคักแล้วครับนี่สุกคักแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งเอารถครับนี่ เดี๋ยวจะจัดให้เบิ่งครับลูกนี้แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งกัน นี่ครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับผม นี่ นี่ครับผมเบิ่งเอาเต็มต้นครับผมนะ ดกคักพี่น้อง นะเต็มต้นครับที่ลูกใหญ่ๆเดี๋ยวต้องลองละเดี๋ยว ยังวนก่อนพี่น้องถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ฮะ เนี่ยสุนี่ก็ห้อยบ่อเยี่ยมกับพี่น้องในงานไทยเอามาเปิดแสงกันนะครับ เปิดแสงตัดแต่งกิ่งนะครับ ป๊าด ใหญ่แท้พี่น้อง จัดก่อนฮะขอจัดสักหมาหนึ่งฮะเอาลูกนี้เหรอครับ มันใหญ่มากฮะ ต้องลองนะครับผม นี่ครับ จัดไปฮะ นี่พี่น้อง นี่ครับสุกคักเลยครับนี่ ดำปืดแล้วนี่ เห็นไหมครับนี่ นี่ฮะ รูปทรงคล้ายแอปเปิลป่ะครับ นี่พี่น้องเบิ่งมันเปิลเอาไว้แอปเปิลโมเมนนะครับ เนคทารีน อิสราเอลเนคทารีน่าครับผมนี่ครับตระกูลลูกทอดลูกพีชขึ้นครับ เนี่ยมาลองเบิ่งครับ มาดูเนื้อข้างใน นะพี่น้องเบิ่ง ปาดให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยลองดูข้างในนะพี่น้อง นี่ฮะ เรียบร้อยดูกันครับผม ว้าวเป็นไงครับ สีสันครับ มากินเบิ่งครับสุกคักรสชาติเป็นไง อืม หอม หอมหวาน อมเปรี้ยวนิดหน่อยครับพี่น้องกรอบ อืม แซ่บนะพี่น้อง ไม่ได้มีความคล้ายคลึง ฝรั่งบ้านเรานั่นเอง เบิ่งเนี่ยนี่เม็ดข้างในครับ จะเป็นอย่างนี้ อืม แซ่บพี่น้อง หวานกรอบ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะผมสิบ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆที่บ่ยามลงท่านี้บ่ยามกะไม่มีแล้วกะบ่ยามเข้ามาไทย ส่วนเนคทารีน่าก็มากิน เนคทารีน่าให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ท่านี้บ่ยาม บ่มีแล้วบ่ยามขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม